อันนี้เป็นแหวนแถวนะคะ ของเจ๊เอ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นต่างหูของเฟิร์นเอง ไม่ อันนี้ตอนแรกว่าจะดูจี้ไง จี้ไปใส่
เฟิร์นห้อยพระแล้วก็ใส่อันนี้อีกเหรอ
พระไม่ได้ห้อยแล้วไงตอนนี้ไม่มีพระก็เลยว่าจะเปลี่ยนมาใส่จี้
อ๋อแล้วเดี๋ยวจะ แต่เธอชอบห้อยพระไม่ใช่เหรอ
ก็พระมันไม่มันชอบน้ำเข้ามา อันนี้นะคะ แหวนแถวนี่ต่างหู
อะไรคะเอิญ
ของขวัญแม่
เออแล้วยุ่งอะไรกับของแม่ หืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแกะ
วันนี้ได้ไหม
อะไรนะ
วันนี้ได้ไหมอ่ะ
วันนี้ไม่ได้ เราต้องรอ นะคะของใครคะ
นักเปิด
ของใคร
เฮ้ยของขวัญแม่
ให้แม่ไม่ใช่เหรอ อ่ะพี่ไอเข้าไป
แกะเลยนะ
อ่ะแกะดีๆนะคะ
แกะไม่อย่าให้โบขาดเฮ้ยนี่โบจะแกะกันแบบนี้ โอ้โหนี่ นั่นด้วย
มันก็พันกันหรอ
คิดว่าอะไรนะ คิดว่าน้าเฟิร์นอะไรให้แม่
คิดได้นะเฟิร์นเอา เป็นแบบ เครื่องประดับมั้ง เขาแกะเร็วๆเมื่อไหร่เราจะได้แกะ คนนี้ใช่ไหม เป็นไกลได้ไหม A4
เออ
เอ้ยแบบที่ใช้แล้วอ่ะใช่
กระดาษ A4
ห่อทั้งสองชั้น เฮ้ยห่อสามชั้นอ๋อไม่ใช่อันนี้เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพัสดุ
ของ
ห่อหลายชั้นจังเลยนะเฟิร์น อ่ะเอาไปเก็บของขวัญของแม่กันนะคะ น้าเฟิร์นให้กระดาษมาไม่ใช่ กล่องอีกชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยว
เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
แกล้ง
น้าเฟิร์นแกล้งปะเนี่ย เห็นกล่องมันเริ่มไม่ได้ เป็นแบบสวมโตๆ
เดี๋ยว
แกะมามีอีกชั้นหนึ่งแกะมามีอีกชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวต้องมี
แกะดีกว่า เมื่อไหร่จะแกะได้เนี่ย น้าเฟิร์นเหรอหลายชั้นจัง
นี่ไอกับเอิญอยากแกะตั้งแต่วันไหนนะ
วัน
วันที่
เหตุของขวัญนะคะ ไม่อยากพูดนะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วมีอีกชั้นหนึ่งอะ
โอ้
มีแค่ว่า
เฮ้ยมีอีกชั้นหนึ่ง
จริงดิ
เออจริง น้าเฟิร์นหลอกหรือจะเป็นกระดาษชั้นๆเลย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวค่อยกวาดทิ้งลงพื้นเลยนะ ทิ้งลงพื้นเลยนะเดี๋ยวค่อยกวาด อ่ะนี่กล่องของขวัญแม่เปิดเอง
อ่ะแม่เปิดเองอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดเองแม่เปิดเองอ่ะลูกถ่ายให้แม่หน่อย
แม่ค่ะเปิดเอง
เราจะเปิดแล้วนะ
คิดว่า แตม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 
แต่
อ้าว
เฮ้ย
อะไร วัด
อย่าบอกนะว่าใช่อ่ะ
ใช่อะไร
เฮ้ยมันแพงนะเนี่ยอย่าบอกนะว่าใช่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู
ระวังระวัง อย่าบอกนะว่าใช่อ่ะ
ใช่อะไร
แหวนนั่นไง โอ้ยซื้อแหวนให้
แหวนมันเป็นอะไรอะแหวน
แหวนแม่อยากได้
แล้วนักเฟิร์นรู้ได้ไงว่าแม่
ก็คุยกันกับน้าเฟิร์น
อันนี้คืออะไรแหวน
โอ้โหแล้วน้าเฟิร์นบอกว่ายังไม่ได้เขาต้องให้หลังปีใหม่
พี่อ่ะ
โอ้โห ขอบคุณนะคะ
ที่ไม่ใช่แล้วเอ็มมองมีแหวน นี่แหวนแม่
เซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
นี่แหวนแม่อันเก่า
เออ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้แหวนแม่
นี่